ถ้าคนที่คุณรักที่สุด หายไปจากชีวิตโดยไม่เหลียวหลังสักนิด และวันหนึ่งเขากลับมาพร้อมน้ำตาและคำว่าเสียใจ คุณจะยกโทษให้หรือผลักเขาออกไปตลอดกาล เรื่องราวครั้งนี้จะทำให้คุณต้องตั้งคำถามกับหัวใจตัวเอง และคุณจะไม่คาดคิดกับสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนจบ ฝนโปรยลงมาหนัก ฟ้าเต็มไปด้วยเมฆสีดำขุ่น บ้านไม้เล็กๆสั่นไหวตามแรงลม ผู้หญิงคนหนึ่งกอดลูกแน่น เสียงร้องไห้เบาๆดังสะท้อนในความมืด ความอบอุ่นเพียงสิ่งเดียวมาจากอ้อมแขนแม่ ประตูบ้านเปิดออก ชายผู้เป็นสามีและพ่อก้าวออกไปโดยไม่หันกลับ เสียงฝีเท้าแผ่วเบาหายไปในความเงียบ ภายในบ้านเหลือเพียงเสียงลมหายใจสั่นเครือ แสงไฟตะเกียงส่องไหววูบวาบ กลิ่นชื้นของฝนแทรกเข้ามาในทุกมุม คืนแล้วคืนเล่า ผู้หญิงเฝ้ามองทางที่เขาจากไป หัวใจเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและคำถามที่ไร้คำตอบ หลายปีผ่านไป เธอกับลูกเติบโตในความโดดเดี่ยว แต่ในความเจ็บช้ำกลับเต็มไปด้วยพลังอดทน เช้าวันหนึ่ง เสียงเคาะประตูดังขึ้นอย่างกระทันหัน ดวงตาทั้งคู่เบิกกว้างด้วยความตกใจ ประตูถูกเปิดออกช้าๆ ชายคนนั้นยืนอยู่ตรงหน้า ใบหน้าที่เคยแข็งกร้าวกลับเต็มไปด้วยริ้วรอยและน้ำตา สายตาของเขาสั่นไหว เหมือนถูกบางสิ่งบีบรัดจากข้างใน ลมหายใจขาดห้วงราวกับทุกคำพูดกำลังจมอยู่ในอก และแล้ว ประตูถูกเปิดออกช้าๆ เสียงบานพับเก่าๆดังเอ็ดอาด เหมือนเสียงสะท้อนมาจากก้นบึ้งของความทรงจำที่ทุกคนอยากลืม เขายืนอยู่ตรงนั้น ในมือไม่มีสิ่งใด มีเพียงเงาร่างที่สั่นไหวท่ามกลางแสงแดดยามเช้า ดวงตาของผู้หญิงเบิกกว้าง ริมฝีปากสั่น เธอไม่รู้ว่าควรเอ่ยถ้อยคำใดออกไปก่อน สายตาของลูกเล็กที่โตขึ้นมากแล้ว จ้องไปที่ชายคนนั้น ความรู้สึกสับสนปนตะลึงแผ่กระจายเต็มห้อง ชายคนนั้นก้าวเข้ามา ทุกก้าวเหมือนหนักอึ้ง เหมือนถูกความผิดบาปที่แบกไว้กดทับจนแทบหายใจไม่ออก เขาเอ่ยเสียงเบา แหบแห้งเหมือนคนเดินทางไกลกลับมาจากทะเลทราย ฉัน ฉันขอโทษ คำสั้นๆนั้นกระแทกหัวใจ ทั้งเจ็บทั้งเย็นชาทั้งสั่นสะท้าน ห้องทั้งห้องเงียบลงเหมือนเวลาหยุดหมุน กลิ่นอับของฝนเก่ายังคงคละคลุ้ง ผสมกับกลิ่นดินชื้นจากรองเท้าที่เขาสวมเข้ามา เสียงหยดน้ำจากชายคายังคงตกลงมาเป็นจังหวะ ผู้หญิงหายใจถี่ เธอกอดลูกแน่นขึ้น หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุออกมันกอก เขายื่นมือออกไป ปลายนิ้วสั่นเหมือนพยายามจะเอื้อมถึงความอบอุ่นที่สูญเสียไปนานแสนนาน แต่เธอกลับถอยหลังอย่างรวดเร็ว ความว่างเปล่ากลางห้อง เต็มไปด้วยแรงกดดัน เหมือนกำแพงที่มองไม่เห็นบีบให้ทุกคนอึดอัด เสียงนาฬิกาเก่าที่แขวนอยู่บนผนังดังติ๊กต๊อก ยิ่งทำให้บรรยากาศเคร่งขรึม ทุกวินาทีผ่านไปเหมือนชั่วโมงยาวนาน เขานั่งลงบนเก้าอี้ไม้ตัวเดิม เก้าอี้ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นที่ประจำของเขา เสียงไม้ดังกรอบแกรบเหมือนร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด น้ำตาเริ่มไหลออกมาช้าๆ หยดลงบนพื้นไม้เก่า ซึมเข้าไปในร่องไม้เหมือนร่องรอยที่ไม่อาจลบเลือน ลูกชายที่เคยรอคอยพ่อในทุกค่ำคืน ยืนตัวแข็ง หัวใจเต็มไปด้วยความโกรธและความสับสน เขาจ้องหน้า แต่ในแววตานั้นมีทั้งคำถามนับพัน และคำตอบที่ไม่มีวันหาเจอ ชายคนนั้นสั่นหัว เสียงสะอื้นหลุดออกมาอย่างควบคุมไม่ได้ ภาพลักษณ์ของคนเข้มแข็งพังทลายลงตรงหน้า เสียงสะอื้นก้องไปทั่วห้อง เหมือนจะกดทับทุกลมหายใจ ผู้หญิงกัดริมฝีปากแน่นน้ำตาคลอเบ้าแต่เธอไม่ยอมปล่อยให้ออกมา เขายกมือขึ้นกุมหน้า ราวกับอยากซ่อนความอ่อนแอทั้งหมด แต่ยิ่งซ่อนกลับยิ่งเผยให้เห็นชัด สายตาของลูกชายสั่นไหว มือเล็กๆกำหมัดแน่น ความเจ็บปวดที่สะสมมาตลอดหลายปีปะทุขึ้นในหัวใจ เขาเอ่ยด้วยเสียงสั่นเครือ ฉันเห็นหน้าลูกในฝันทุกคืน ฉันเห็นเธอร้องไห้ในความมืด ฉัน ฉันทนไม่ไหวอีกแล้ว ห้องทั้งห้องเหมือนหยุดนิ่ง ความเงียบหนาหนัก เสียงหัวใจของทุกคนดังสะท้อนชัดกว่าทุกสิ่ง ผู้หญิงพยายามสูดลมหายใจ กลิ่นฝุ่นไม้กลิ่นชื้นของฝนและกลิ่นน้ำตา รวมกันจนหายใจแทบไม่ออก เธอเอ่ยเบาๆ แล้วทำไมวันนั้นคุณถึงเดินจากไป คำถามนั้นเหมือนคมมีดกรีดลึกเข้าไปในใจเขา สายตาเขาสั่นไหว เขาก้มหน้าลงจนมองไม่เห็นแววตาอีก เสียงนาฬิกายังคงเดินต่อ ทุกวินาทีหนักอึ้ง ทุกคำพูดเหมือนแขวนอยู่กลางอากาศรอเพียงจะตกลงมา เขาสูดลมหายใจลึก มือทั้งสองกำแน่นจนเส้นเลือดปูด เสียงในอกดังก้องเหมือนกำลังจะระเบิดออกมา สายลมพัดผ้าม่านไหว แสงแดดลอดเข้ามาเป็นเส้นยาว แต่ไม่มีใครรู้สึกถึงความอบอุ่นนั้นเลย ผู้หญิงจ้องเขาไม่กระพริบ ลูกชายยืนกำมือแน่น และบรรยากาศทั้งหมดกำลังพาไปสู่บางสิ่งที่หนักหน่วงกว่าที่เคย สายลมพัดผ้าม่านไหว แสงแดดลอดเข้ามาเป็นเส้นยาว แต่ไม่มีใครรู้สึกถึงความอบอุ่นนั้นเลย ผู้หญิงจ้องเขาไม่กระพริบ ลูกชายยืนกำมือแน่น และบรรยากาศทั้งหมดกำลังพาไปสู่บางสิ่งที่หนักหน่วงกว่าที่เคย ชายคนนั้นยกสายตาขึ้นช้าๆ ใบหน้าซีดเผือด แววตาเหมือนคนถูกขังอยู่ในคุกมืดที่ไม่มีประตูทางออก เขาเอ่ยเสียงเบาหวิว ฉันคิดว่าการจากไปจะทำให้พวกเธอมีชีวิตที่ดีกว่า คำพูดนั้นเหมือนเสียงฟ้าผ่าลงกลางห้อง ผู้หญิงสะดุ้ง ลูกชายเบิกตากว้างริมฝีปากสั่น เธอก้าวไปข้างหน้า เสียงฝีเท้าของเธอดังก้อง ทุกก้าวเต็มไปด้วยแรงสั่นสะเทือนจากความโกรธ ชีวิตที่ดีกว่า เสียงของเธอแตกพร่า เต็มไปด้วยความเจ็บปวดที่สั่งสมมานาน ชายคนนั้นก้มหน้า มือสั่นจนแทบจะควบคุมไม่ได้ เหงื่อซึมเต็มหน้าผากแม้อากาศจะเย็นจากฝนเมื่อครู่ ลูกชายเอ่ยขึ้นด้วยเสียงสั่นเครือ แล้วพ่อรู้ไหมว่าทุกคืนผมรอ ทุกคืนผมตื่นขึ้นมาแล้วร้องเรียกชื่อพ่อ แต่ไม่มีคำตอบใดกลับมาเลย คำพูดของเด็กหนุ่มแทงทะลุหัวใจ เขายกมือปิดหน้า เสียงสะอื้นดังลอดออกมาอย่างสิ้นหวัง ผู้หญิงมองภาพนั้น หัวใจสั่นระรัว แต่เธอกัดฟันไม่ยอมปล่อยให้น้ำตาไหลออกมา ห้องทั้งห้องเต็มไปด้วยเสียงสะอื้น เสียงลมหายใจแรงๆ และเสียงนาฬิกาเก่าที่ยังคงเดินอย่างไม่สนใจความเจ็บปวดของใคร ชายคนนั้นพยายามพูดต่อ ฉันคิดผิดทุกอย่างผิดหมด ฉันหนีแต่ยิ่งหนีเท่าไรยิ่งถูกตามด้วยความทรงจำ ฉันไม่เคยหลับสนิทเลยสักคืน คำพูดเหมือนสารภาพบาป ความจริงที่ซ่อนมานานถูกปล่อยออกมา แต่กลับไม่ทำให้บรรยากาศเบาลงเลยแม้แต่น้อย ผู้หญิงขยับตัว เธอก้าวไปใกล้หน้าต่าง สายลมเย็นพัดเข้ามากระทบใบหน้า แต่ในใจร้อนรุ่มเหมือนไฟเผา เธอพูดช้าๆ วันที่คุณก้าวออกไป ฉันแทบจะล้มทั้งยืน ฉันไม่มีใครไม่มีทางเลือก ฉันต้องอุ้มลูกไปขอความช่วยเหลือจากคนแปลกหน้า และคุณกลับคิดว่านั่นคือชีวิตที่ดีกว่า เสียงนั้นก้องสะท้อน ทุกคำเหมือนค้อนที่ฟาดลงบนกำแพงในใจชายคนนั้น เขาสะดุ้งเล็กน้อยน้ำตาไหลแรงขึ้น ลูกชายยืนเงียบ ในใจเต็มไปด้วยคำถามที่อยากถาม แต่คำถามทั้งหมดพันกันยุ่งในหัว จนไม่รู้ว่าควรเริ่มจากตรงไหน ชายคนนั้นยกสายตาขึ้น ฉันเห็นพวกเธอในฝันเห็นทุกคืน เห็นลูกเดินอยู่กลางฝนเห็นเธอร้องไห้ในห้องมืด ฉันตื่นขึ้นมาแล้วใจสั่น ฉันหนีไปไหนก็ไม่ได้อีกต่อไปแล้ว เสียงของเขาแตกหัก เหมือนคนถูกกดด้วยหินหนักมหาศาล ทุกคำออกมาพร้อมกับหยดน้ำตา ผู้หญิงเงียบ เธอหันกลับมามองเขา ดวงตาเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า เสียงฟ้าร้องดังไกลๆ เมฆเริ่มกลับมาทะมึนอีกครั้ง บรรยากาศในบ้านยิ่งขมุกขมัว ลูกชายขยับตัว เขาก้าวไปข้างหน้า สายตาจ้องตรงไปยังชายคนนั้นไม่กระพริบ พ่อรู้ไหมว่าผมต้องแข็งแรงเพราะใคร ผมต้องเดินไปโรงเรียนคนเดียว ผมต้องปกป้องแม่ ทั้งที่ผมก็ยังเป็นแค่เด็ก น้ำเสียงนั้นสั่น แต่เปี่ยมด้วยพลัง ความโกรธและความเสียใจปะทุออกมาอย่างไม่อาจควบคุม ชายคนนั้นยกมือจะเอื้อมไป แต่ลูกชายถอยหลัง ช่องว่างระหว่างกันกลายเป็นกำแพงที่มองไม่เห็น ผู้หญิงสูดลมหายใจลึก เธอรู้ว่าต้องควบคุมสถานการณ์ แต่หัวใจกลับเต้นแรงราวกับจะระเบิด เธอเอ่ยเสียงช้าๆ ถ้าคุณกลับมาเพียงเพื่อพูดว่าเสียใจมันไม่พอ คำพูดนั้นเงียบงันไปทั้งห้อง เขาชะงัก สายตาหม่นลงไปอีก เขาพยายามอธิบาย ฉันเสียงานฉันเสียตัวตน ฉันคิดว่าฉันไม่มีค่าพอที่จะอยู่เคียงข้างพวกเธอ ฉันเลือกผิด แต่ตอนนี้ฉันอยากขอเริ่มใหม่ ประโยคสุดท้ายนั้นแขวนค้างในอากาศ ไม่มีคำตอบกลับมา มีเพียงเสียงสายฝนที่เริ่มตกอีกครั้ง หยดฝนกระทบหลังคาดังเป็นจังหวะ เสียงนั้นเหมือนการนับถอยหลัง นับถอยหลังไปสู่บางสิ่งที่ไม่มีใครรู้ว่าจะเกิดขึ้น ผู้หญิงหลับตา น้ำตาที่กลั้นไว้นานเริ่มไหล เธอไม่รู้ว่าควรเชื่อคำพูดนั้นหรือไม่ ไม่รู้ว่าบาดแผลที่ฝังลึกจะถูกเยียวยาได้อย่างไร ลูกชายยืนเงียบ ในหัวเต็มไปด้วยภาพคืนที่ฝนตกหนัก คืนที่แม่กอดเขาไว้แน่น คืนที่เขาเฝ้ามองประตูแล้วรอคอยคนที่ไม่เคยกลับมา ชายคนนั้นนั่งนิ่ง เสียงสะอื้นแผ่วเบาลง แต่บรรยากาศยังคงหนักอึ้ง สายฟ้าผ่าลงมาใกล้ๆ แสงวาบส่องเข้ามาในห้อง เงาของทุกคนสั่นไหวบนผนัง ความเงียบกลับมาอีกครั้ง หนักหน่วงกว่าเดิม และทุกสายตายังคงจ้องมองกันโดยไม่รู้ว่าจะก้าวต่อไปอย่างไร ความเงียบกลับมาอีกครั้ง หนักหน่วงกว่าเดิม และทุกสายตายังคงจ้องมองกันโดยไม่รู้ว่าจะก้าวต่อไปอย่างไร เสียงฝนที่ตกกระทบหลังคาดังรัว เหมือนเสียงกลองที่บีบหัวใจทุกคนให้เต้นแรงขึ้น ละอองน้ำเล็ดลอดเข้ามาทางช่องไม้ที่เก่าและผุพัง ผู้หญิงยืนหายใจแรง เธอกัดริมฝีปากจนเลือดซึม มือสั่นแต่พยายามประคองสติเอาไว้ ลูกชายยืนตัวแข็ง หัวใจเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ตีกันยุ่ง ความรักความโกรธความโหยหาความกลัวทั้งหมดถาโถมเข้ามาพร้อมกัน ชายคนนั้นยกสายตาขึ้น แววตาเต็มไปด้วยความว่างเปล่า แต่ในความว่างเปล่านั้นกลับมีบางสิ่งคล้ายกับเสียงร้องขอความเมตตา เขาพูดเสียงเบา ฉันเดินทางไปไกลมาก ทุกก้าวที่ห่างออกไปเหมือนถูกดึงกลับด้วยเสียงร้องไห้ของลูก เหมือนเธอตามมาในความฝันไม่ยอมหายไป เสียงของเขาสั่น ทุกถ้อยคำเหมือนจะขาดห่วง ผู้หญิงกำมือแน่นขึ้นน้ำตาเริ่มคลอเบ้าอีกครั้ง เธอพูดเสียงเย็น แล้วคุณคิดว่าคำว่าเสียใจจะลบทุกสิ่งได้หรือ คำถามนั้นแขวนค้างในอากาศ ไม่มีใครขยับ มีเพียงเสียงฝนที่ตกหนักขึ้นเรื่อยๆ ชายคนนั้นส่ายหน้า ไม่ฉันรู้ว่ามันไม่พอ แต่ฉันอยากทำทุกอย่างเพื่อพิสูจน์ ขอแค่โอกาสเดียว ลูกชายก้าวไปข้างหน้า น้ำเสียงแข็ง พ่อหายไปหลายปี ผมกับแม่ไม่เคยรู้แม้กระทั่งว่าพ่อยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า และวันนี้พ่อกลับมาขอแค่โอกาส พ่อคิดว่ามันง่ายขนาดนั้นเลยหรือ คำพูดนั้นบาดลึก ใบหน้าชายคนนั้นซีดเผือด เขาหลับตาน้ำตาไหลออกมาอย่างห้ามไม่อยู่ ผู้หญิงเดินไปที่โต๊ะไม้ เธอวางมือบนโต๊ะ ความเย็นของไม้ชื้นๆส่งผ่านเข้าสู่ผิว เธอพูดเสียงแผ่ว คุณทิ้งทุกอย่างไป ทั้งความหวังทั้งความฝันทั้งหัวใจของเรา คุณไม่รู้เลยว่าฉันต้องผ่านคืนที่โหดร้ายมาอย่างไร เสียงของเธอสั่น แต่กลับหนักแน่นกว่าที่เคย เหมือนทุกคำคือหลักฐานแห่งความจริงที่ไม่อาจปฏิเสธ ชายคนนั้นเอื้อมมือไป แต่หยุดกลางอากาศ เขาไม่กล้าแตะต้องเธอ เหมือนรู้ว่าตนเองไม่มีสิทธิ์ เสียงนาฬิกาเดินต่อไป ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก เหมือนกำลังนับเวลาแห่งการพิพากษา ลูกชายหายใจแรง เขาเอ่ยช้าๆ ผมถามจริงๆพ่อเคยรักเราบ้างหรือเปล่า คำถามนั้นเหมือนฟ้าผ่า ชายคนนั้นสะดุ้ง เขาอ้าปากแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา ความเงียบปกคลุมอีกครั้ง ฝนตกหนักขึ้นเรื่อยๆ สายฟ้าผ่าแสงวาบเข้ามาในห้อง เงาของทุกคนสั่นไหวบนผนังเหมือนเงาผีที่ตามหลอกหลอน ชายคนนั้นพยายามพูด เสียงแทบไม่ออก ฉันรักแต่ฉันกลัว ฉันกลัวว่าจะทำให้พวกเธอลำบาก ฉันกลัวจะเป็นภาระ ฉันเลยหนี ผู้หญิงหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะนั้นเต็มไปด้วยความเจ็บปวด หนี คุณเรียกว่ารักแล้วหนีไป ความรักไม่ใช่การหนีความรักคือการอยู่เคียงข้าง คุณไม่เข้าใจเลยสักนิด เธอหันไปกอดลูก เสียงสะอื้นดังขึ้นในอก ลูกชายก้มหน้าลงน้ำตาไหลเงียบๆ ชายคนนั้นนั่งก้มหน้า มือกำแน่นจนเล็บจิกเข้าไปในฝ่ามือ เลือดซึมออกมาเล็กน้อยแต่เขาไม่สนใจ เสียงฝนตกต่อเนื่อง เหมือนทุกหยดคือคำตัดสินโทษ ไม่มีใครพูดอะไรอีก เวลาผ่านไปนาน จนกระทั่งเสียงไก่ขันจากบ้านข้างๆดังขึ้น เช้าเริ่มมาเยือน แต่ในบ้านกลับยังมืดมน ผู้หญิงหันกลับมามองเขาอีกครั้ง สายตาเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า คุณกลับมาเพื่ออะไร เพื่อให้เราสงสาร หรือเพื่อจะได้ไม่ต้องอยู่กับความผิดของคุณคนเดียว เขาสะดุ้ง สายตาสั่นไหว ฉันกลับมา เพราะฉันทนไม่ได้อีกแล้ว ฉันอยากอยู่กับพวกเธอแม้แค่ในฐานะเงาก็ยังดี ลูกชายเงยหน้าขึ้น น้ำตายังไหล แต่สำหรับผมพ่อไม่ใช่เงา พ่อคือบาดแผล คำพูดนั้นเงียบงันไปทั่วห้อง ชายคนนั้นตัวสั่น เขาลุกขึ้นยืนก้าวถอยหลัง เหมือนคนถูกผลักออกจากโลกที่เคยเป็นของตนเอง ผู้หญิงกอดลูกแน่น เสียงหัวใจของเธอเต้นแรง บรรยากาศในห้องหนาหนักจนแทบหายใจไม่ออก ชายคนนั้นหันไปมองประตู ฝนยังคงตก เสียงหยดน้ำกระทบพื้นดังไม่หยุด เขายืนลังเล หนึ่งเก้า สองเก้า แต่ก็หยุดนิ่ง เขาหันกลับมาอีกครั้ง น้ำตาเต็มใบหน้า ถ้าไม่ให้ฉันอยู่ ขออย่างน้อยได้ฟังเสียงพวกเธอบ้าง อย่าตัดฉันออกไปอีกเลย ผู้หญิงเม้มปาก ลูกชายหลับตา ไม่มีคำตอบใดออกมา มีเพียงเสียงฝนที่ดังขึ้น และเงาของชายคนนั้นที่สั่นไหวท่ามกลางแสงฟ้าแลบ เงาของชายคนนั้นสั่นไหวท่ามกลางแสงฟ้าแลบ เสียงฝนยังคงตกไม่หยุด กลิ่นดินเปียกชื้นอบอวลเข้ามาในห้อง ผู้หญิงยืนกอดลูกแน่น เธอไม่พูดสักคำ ดวงตาเต็มไปด้วยคำถามนับพัน ลูกชายหลับตาแน่น หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุออกจากอก ทุกความทรงจำที่เจ็บปวดตีกันยุ่งในหัว ชายคนนั้นยืนนิ่ง เหมือนถูกตรึงด้วยบ่วงโซ่ที่มองไม่เห็น ลมหายใจสั้นที่เสียงสะท้อนดังก้องในอก เขาเอ่ยเสียงสั่น ฉันไม่ขอให้ลืมไม่ขอให้ยกโทษ ขอเพียงโอกาสให้ฉันได้พิสูจน์ แม้ต้องเริ่มใหม่จากศูนย์ ผู้หญิงเม้มปากแน่น เธอหลับตาสูดลมหายใจ ความเย็นจากสายลมชื้นทำให้ร่างกายสั่นสะท้าน เธอเอ่ยเสียงช้า ศูนย์ คุณทิ้งเราไปจนติดลบ แล้วตอนนี้คิดจะกลับมาเริ่มใหม่ คำพูดนั้นบาดลึก เหมือนมีดแทงเข้าไปกลางใจ ชายคนนั้นก้มหน้าลงน้ำตาหยดลงพื้น เสียงหยดน้ำกระทบไม้ดังเปาะแปะ ผสมกับเสียงฝนที่รัวไม่หยุด ทุกหยดเหมือนเสียงหัวใจแตกสลาย ลูกชายลืมตาขึ้น สายตามืดมน เขาก้าวไปข้างหน้าอีกก้าว พ่อบอกว่าอยากเริ่มใหม่ และช่วงเวลาที่แม่กับผมต้องทรมานอยู่คนเดียว พ่อจะชดเชยยังไง คำถามนั้นแทงลึก ชายคนนั้นเงียบ ริมฝีปากสั่นแต่ไม่มีเสียงใดออกมา ผู้หญิงยกมือเช็ดน้ำตาลูก เธอเอ่ยเสียงเบา เราไม่ได้อยากได้คำพูด เราอยากได้การกระทำ แต่คุณเคยให้มันกับเราหรือ ชายคนนั้นยกมือขึ้นกุมหน้า เสียงสะอื้นดังในความมืด เขาเหมือนคนถูกทุบจนแหลกคามือโชคชะตา แสงฟ้าแลบสว่างอีกครั้ง เงาบนผนังสั่นเหมือนจะหลุดออกมา เสียงฟ้าร้องตามมาอย่างกึกก้อง เด็กหนุ่มสะดุ้ง ภาพในหัวหวนกลับไปคืนที่พ่อหายไป คืนที่ประตูบ้านปิดเสียงดังสนั่น คืนที่แม่ทรุดลงกับพื้นร้องไห้ เขาหายใจแรง เสียงหัวใจดังชัด ความรู้สึกโกรธแผดเผาทุกเส้นเลือด เขาตะโกนออกมา ทำไมพ่อไม่คิดถึงเราเลย ทำไมถึงเลือกหนี ทั้งที่เรารอรอมาตลอด เสียงตะโกนสะท้อนก้อง ผู้หญิงรีบกอดลูกแน่น เธอสั่นไปทั้งตัวแต่น้ำตาไม่หยุดไหล ชายคนนั้นทรุดลงกับพื้น เขาคุกเข่าก้มหน้าลง เสียงสะอื้นสั่นสะเทือนทั้งห้อง เขาพูดเสียงขาดห่วง ฉันผิด ฉันผิดทุกอย่าง แต่ฉันไม่อยากเสียเธอไปตลอดกาล ไม่อยากเสียลูกไป บรรยากาศหนาหนัก เหมือนกำแพงหินทับถมทุกคนไว้ เสียงฝนยังไม่หยุด ผู้หญิงส่ายหน้า เธอมองเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า คุณไม่มีวันเข้าใจว่าเราต้องเจ็บปวดแค่ไหน ชายคนนั้นเงยหน้าขึ้น แววตาแดงกับน้ำตาไหลไม่หยุด เขาพยายามเอื้อมมือไป แต่ลูกชายถอยหลังอีกครั้ง ระยะห่างระหว่างกัน กลายเป็นเหวลึกที่ไม่อาจข้ามได้ เต็มไปด้วยเงามืดและเสียงสะอื้น ผู้หญิงพาลูกถอยไปชิดผนัง เธอพูดเสียงสั่น คุณกลับมาช้าเกินไป คำพูดนั้นเย็นเยียบ เหมือนดาบคมที่ตัดสายใยทั้งหมด ชายคนนั้นตัวสั่นร่างกายโอนเอ็น เขายืนขึ้นช้าๆ เสียงพื้นไม้ดังกรอบแกรบ ทุกก้าวหนักเหมือนลากโซ่พันรอบข้อเท้า เขามองรอบห้อง โต๊ะไม้เก่า ตะเกียงที่ส่องสว่าง นาฬิกาเก่าที่เดินไม่หยุด ทั้งหมดคือบ้านที่เขาทิ้งไป ดวงตาของเขาไหววูบ ความทรงจำถาโถมกลับมา เสียงหัวเราะของลูกในวัยเด็ก เสียงภรรยาร้องเรียกตอนค่ำ กลิ่นข้าวหุงใหม่ที่ลอยออกมาจากครัว เขาเอามือกุมอก หัวใจเต้นแรง ทุกความทรงจำทิ่มแทงจนแทบล้มลง ผู้หญิงมองเขา เธอไม่พูดสักคำ แต่ดวงตานั้นเต็มไปด้วยน้ำตาที่ไหลไม่หยุด ลูกชายยืนกำหมัด สายตาแข็งกร้าว ในหัวมีแต่ภาพความเจ็บปวดที่พ่อสร้างไว้ เสียงฟ้าร้องดังใกล้เข้ามา บ้านทั้งหลังสั่นสะเทือนเล็กน้อย แสงวาบส่องผ่านช่องไม้ เงาของทุกคนทาบทับกัน เหมือนถูกพันธนาการไว้ในความมืด ไม่มีใครขยับ ชายคนนั้นพูดเสียงสั่น ถ้าวันนี้ฉันออกไปอีกครั้ง จะไม่มีวันกลับมาได้อีก ฉันรู้ดี แต่ถ้าพวกเธอไม่ให้โอกาส ฉันก็พร้อมจะยอมรับชะตากรรม คำพูดนั้นก้องสะท้อน ผู้หญิงกัดริมฝีปาก ลูกชายหันหน้าหนี เสียงฝนยังดังต่อเนื่อง ความเย็นชื้นแทรกเข้ามาในกระดูก ทุกคนยืนนิ่ง เวลาผ่านไปช้าๆ เหมือนถูกกักไว้ในกรอบแห่งการตัดสินใจ แต่ไม่มีใครกล้าเป็นคนแรกที่ขยับ นาฬิกายังคงเดินต่อ ติ๊กต๊อก เสียงนั้นกรีดลึกลงในหัวใจ ชายคนนั้นยืนอยู่กลางห้อง ดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตา ลมหายใจหอบถี่ เขาเหมือนคนที่กำลังจะล้ม แต่ยังฝืนยืน เพราะเชื่อว่ายังมีบางสิ่งที่ต้องยึดไว้ ผู้หญิงมองเขา ความโกรธความเจ็บความรักความเกลียด ทั้งหมดผสมปนเปกัน จนไม่อาจแยกออก ลูกชายยืนเงียบ แต่ในดวงตามีแสงแห่งความสับสน เหมือนกำลังสู้กับตัวเอง เสียงฝนค่อยๆเบาลง เหลือเพียงเสียงหยดน้ำจากชายคา ห้องทั้งห้องเงียบกริบ บรรยากาศเต็มไปด้วยแรงกดดัน เหมือนกำลังรออะไรบางอย่างที่จะเกิดขึ้น และแล้ว เสียงฝนค่อยๆซาลง อากาศในห้องยังชื้นเย็น แต่ความหนักอึ้งที่กดทับหัวใจทุกคนเริ่มเบาบาง ผู้หญิงยังคงยืนกอดลูก ดวงตาของเธอแดงก่ำ แต่ในความแดงนั้นมีประกายบางอย่างแฝงอยู่ ชายคนนั้นก้มศีรษะ เหมือนคนยอมรับชะตากรรม เขาไม่พูดไม่ร้อง เพียงยืนนิ่งอยู่กลางห้อง ลูกชายหายใจลึก หัวใจยังเต้นแรง แต่เมื่อเขาเห็นน้ำตาที่ไหลไม่หยุดบนใบหน้าพ่อ บางสิ่งในใจเขาสั่นไหว เด็กหนุ่มเอ่ยเสียงเบา ผมยังไม่รู้ว่าควรให้อภัยหรือไม่ แต่ผมไม่อยากเกลียดพ่อไปตลอดชีวิต คำพูดนั้นทำให้ห้องทั้งห้องเงียบลง ผู้หญิงเงยหน้ามองลูก แววตาเต็มไปด้วยความตกใจและอบอุ่นในเวลาเดียวกัน ชายคนนั้นทรุดลงอีกครั้ง เขาคุกเข่ากับพื้น น้ำตาไหลอาบแก้ม เสียงสะอื้นเบาราวกับเด็กที่หลงทางกลับบ้าน ผู้หญิงสูดลมหายใจ เธอเอ่ยด้วยน้ำเสียงสั่น ฉันไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร แต่ถ้าคุณจริงใจ คุณต้องพิสูจน์ด้วยเวลาไม่ใช่คำพูด ชายคนนั้นพยักหน้า เขายกมือไหว้ภรรยาและลูก เหมือนคนขอขมาอย่างสุดหัวใจ ลมเย็นพัดผ่านหน้าต่าง ผ้าม่านปลิวไหวเบาๆ กลิ่นหอมสดชื่นของดินหลังฝนซึมเข้ามาแทนกลิ่นชื้นอับ ลูกชายก้มหน้าลง น้ำตาหนึ่งหยดร่วงลงพื้น เขาไม่ได้ยื่นมือให้พ่อ แต่ก็ไม่ได้หันหลังหนี ผู้หญิงปล่อยแขนจากการกอดลูก เธอถอนหายใจยาว ในแววตาแม้ยังมีความเจ็บแต่ก็ไม่ปิดตายอีกต่อไป แสงแรกของเช้าวันใหม่ลอดผ่านเมฆ ส่องเข้ามาทางหน้าต่าง แต้มสีทองอุ่นลงบนใบหน้าทุกคน ชายคนนั้นมองเห็น เขายกมือขึ้นแตะอกตัวเอง ความเจ็บปวดในใจยังมี แต่กลับมีความหวังเล็กๆงอกขึ้นมา ไม่มีคำพูดสัญญาใด ไม่มีการให้อภัยโดยสมบูรณ์ แต่มีโอกาส และโอกาสนั้นคือสิ่งมีค่าที่สุดในชีวิตของเขา